เอามามีตันรอใช้ตีเลย
โอ้คุณจะตอบ
เอ้าแล้วไหนอะตีมึงอะ
นี่ไงไอติสัตว์
โอ้หัวทิ่มเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยโปรไฟล์ ready แต่มึงไม่ได้ ready อ่ะมึงเข้าใจปะ เนี่ยไม่เขียน ready go แต่มึงไม่กดเนี่ย เหี้ยเฮ้ย
มึงไม่ทำตามกดแม่งนี่
ปีเตอร์กู
เปิดก่อนได้เปรียบ
จะได้เล่นไหมได้เล่นหรือเปล่าได้เล่นแล้ว
ทำไมกูงงทำไมกูเปิดมาถึงไปเดทพูลตลอดเลยวะกูไม่เข้าใจไอ้เหี้ยทั้งที่กูไม่ได้เลือก
มึงเล่นบ่อยเปล่า
spiderman
spiderman spiderman แมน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 
กูอีกแล้วไอ้สัส
เดี๋ยวกูจะฆ่าลุงโทนี่
เฮ้ยไม่ได้โทนี่อยู่กับกู
โทนี่ไหนอะ
เฮ้ย
โทนี่ไหน
ดึกแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวดึกแล้วเดี๋ยวพูดไปเขาจะตื่นทั้งบ้านนี่เหี้ย ไปแล้ววันนี้แอมไซเบส
มาแล้วมาแล้วมาช่วยกูฟาร์มแล้ว
เฮ้ยตัวนี้รอบนี้กูมี stun ให้มึงพี่รอบนี้กูพูดเลย2 skill เลย stun แล้วมึงจะใช้ตีได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยกูมี stun ให้มึงเพียบเลยตัวเนี้ย
skill หนึ่งกูบอกว่า แบบเนี้ย
ต้องยิงให้โดนต่อเนื่องแล้วฝ่ายตรงข้ามจะ
ถ้าใช้ครบ 4 ครั้งมันจะ
stun
stun ด้วย skill อะ
ใช่ใช่
ขึ้นสัญลักษ
นี่แหละคือใช้โดนแค่นั้นแหละ
ณ์บนหัวกูวะ
ใส่รับหัวฝ่ายตรงข้าม
ไอ้เหี้ยไหนบอกจะฟาร์มช่วยกูฟาร์ม
ช่วยไม่ได้ไอ้ฮักมันแย่งกีกู
<laughs> นี่กูเจออะไรอีกเนี่ยกูเจอทีมอะไรอีก
กูไม่ต้องการล้ม
กูเล่นอะไรอยู่ดิอ่ะ
ล้มแบบพ่อหาแม่ ไม่เข้าใจยังไงวะไอ้เหี้ยตาย
โอ้ โอ้ โอ้
รอบนี้แบกได้รอบนี้ไม่รอบนี้แบกได้รอบนี้แบกได้เชื่อกูดิ
แบกเหี้ยบนไม่มีบน
โทนี่จะตายเลยกูเลย้
เวทเอ ย อักมึงยังวะ
พักมึงจังหวะเย้เก
คนไทยคน้ไทยคนไทยเว้ยคนไทยเว้ย
เอาว่ะเอาว่ะ ต้องด่าต้องด่าแล้วต้องด่าแล้วไอ้เหี้ยต้องด่าแล้ว
ไอ้เหี้ยเล่นบน
ไหนมาเลย เดี๋ยวก็มีคนไป
ไอ้เหี้ยฮักไม่เล่นไอ้สัตว์ฮักยืนนิ่ง
ครับโอ้กระดากูใจอ่อนแอ
ไอ้ฮัก ไอ้เหี้ยไอ้ฮัก
ฮักบอกเดี๋ยวกูมาช่วยแล้วแต่คือกูไม่ต้องการความช่วยเหลือ
ช่วยเหี้ยอะไรมึงมาข้างล่างเนี่ยมึง
กูไปบนเลยเว้ย
โอ้
คือกูเดี๋ยวกูควบสองเลนเลยเฮียตอน
ไอ้เหี้ยฮักแย่งกูฟาร์มวะ
ไอ้ อะไร
What นี่ไงนี่ไงมึง ไอ้ฮัก
พี่ฝากกลางหน่อยพี่
ไอ้เหี้ยฮัก ไอ้สัตว์เมื่อกี้แม่งยืนรอลาดคลิปกูเลยคลิป
พี่ พี่ ไอ้พี่
เหี้ยอะไรมาวิน
มึงเห็นไหมเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูตีคุณโทนี่อยู่ นี่ไงยัดแม่ตายซะเหี้ย
เอามามีตันรอใช้ตีเลย
โอ้คุณสตาร์ค
เอ้าแล้วไหนอะตีมึงอะ
นี่ไงไอ้ติสัตว์
โอ้หัวทิ่มเลยเหี้ย
คุณสตาร์คตายเลย
อายุแล้วงั้นรอบนี้กูไม่แกงล่างแล้วนะเพราะกูต้องควบสองเลนนะ
ไอ้เหี้ยมันมาลาดอีกแล้ว
ไอ้ฟี่มึงต้องช่วยกูเคลียร์เลนกลางแล้วไม่งั้นกูไปการเลนบนไม่ทันนะ
โอ้ไปอยู่
ไม่หมายถึงถ้าเกิดว้า
เล่นเหี้ยเนี่ย
โอ้ย ไม่ใช่ฮักแล้วไอ้เหี้ยนี่ไก่ มึงทำกูควยแล้วกู
ไอ้สัส
เพื่อนกูควบสองเลนแล้วไอ้เหี้ย
ต้องฟาร์มรอแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยไอซ์แมน ไอ้เหี้ยไอแมนแย่งคีฟไอ้สัส
spiderman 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 แมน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 
ไปละไอ้เหี้ยในเมื่อไม่มีใครเล่นบนกูไปบนเองก็ได้ไอ้เหี้ย โง่จริง
โอ้ยกรูด I am Groot เย้
โดยเพราะไอ้เหี้ยฮักกูนี่
สตาร์ค มึงสตาร์คมึง
จะเกิดบรรยายจริง
เฮียฮักกูทำเฮียไม่บอทปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย เป็นไปได้
เฮ้ยแต่บอทมันควรฉลาดกว่านี้นะเว้ย เฮียถึงมึงเป็นบอทมึงก็ไม่น่าโง่ขนาดนี้ ไอ้เฮียเอ้ยแม่งฟาร์มมึงดูดิ
แทนที่กูจะได้ไปแก๊งเล่นอื่นไอ้เหี้ยติดอยู่เล่นบนนี่หน้าหนังหมา
ทำอะไรวะนั่น
ตายเหี้ย
ชนะ
กูโดนฮักล้านไอ้เหี้ยยุคชิบหาย โคตรเจริญเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยตายแล้วพี่
นี่ไงความระยำตำบอลลาก่อน
โหดเลยนี่วะ
หัวอากาศก็ได้วะ
โหดได้อยู่ไม่ได้ไม่มีเหี้ยตึกไม่มีกูโหดได้เป็นเกม
มันโหนอะไรวะกูอยากรู้ไอ้ข้างบนก็มีแต่อากาศ มึงดูพี่ฮักดิ
ไป ไป กูเอือมไม่รู้จะพูดอะไร
มึงได้ออกคลิปแล้วฮัก <laughs>
มึงน่าภูมิใจเลยไอ้เหี้ย
ลงคลิปเนี้ยมึงดังแล้วฮัก
ดังแสงหน้าพวกกูเลยสงการไอ้เหี้ยหาสัตว์
สัตว์ ส้นตีนมากฮัก
ตรงๆอ้อมไม่อ้อมค้อมไม่ได้ชมด้วยนะเว้ยแต่กูด่าจริง
นี่มึงหัดเล่นเกมโมบ้าถูกไหมเนี่ย
ๆเฮ้ยพี่จะตายแล้ว
คุณสตาร์คไม่ได้คิวไอ้เปรต อ้าว
ตายหมดเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยรอบนี้จะง่ายก็ง่ายเหลือเกินไอ้สัตว์หรือว่ากูเล่นเลนกลางไว้ไอ้เหี้ย
ไม่มันเลยไม่มันเลย
นี่ของกูเล่นเลนกลางเป็นไปได้ไอ้เหี้ย
สุดท้ายเราก็ได้เห็นและความระยำตำบอลของฮักนะเว้ย ตายสัตว์ I am Groot
โอ้ลำละอย่าง
Good
แต่พอบนละไปช่วยแล้วมา เกิดอะไรขึ้นโอ้ย คนคุยอย่างไวไอ้เหี้ย
เพื่อฮักตายเนี่ย
ไอ้เหี้ย มันจะตายหมดแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ไปช่วยมันไอ้เหี้ยปล่อยมันตายไป
ไปเอ้ย ตายนะแองเจิลไอ้เหี้ย
ไอ้
อะไรวะ
มาวิน ฮักเอารองเท้าสองข้าง
ไอ้สัตว์อ๋อมันมีสองขา สามไม่ใช่มันมีสองขามีสองขาไงมึงว่าเขาทำไม
โอ้ ไอ้เหี้ย
มันมีสองขา ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยุบมึงที่มันบูลลี่
สัตว์เอ้ย
มึงยี่ไอ้
มึงดูดิมันออกรองเท้าสองข้าง
เหี้ยมันเป็นคนปะวะไอ้เหี้ยหรือว่าไม่ใช่คนวะ
มันก็ควรแหละ
ไอ้เหี้ยอย่างขาเลย
เหี้ยแล้วกูไม่ต้องออกสี่ข้างแล้วถ้ากูเล่นบีทเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย กูละเครียดดิ spiderman ไม่เข้าใจ